Oh, the nanny. Flower.
หลังจากเรา นะครับได้ข้อมูลจาก คุณตำรวจเมื่อกี้นะครับ ใน part ที่แล้ว เราก็ได้รู้ว่า แนนนี่นะครับไม่ใช่ชื่อจริงนะครับ แล้วก็ชื่อ
Hey there.
ของชื่อจริงๆของแนนนี่นะเป็นชื่อที่ฟังคล้ายดอกไม้หรืออะไรคล้ายกับ ดอกไม้นะ ครับ
I didn't hear you come in. That's my mother.
ซึ่ง ใน part แรกนะครับ ใน part รีวิวแล้ว
Guesstimate dessert.
ก็ใน part
I know you're in the mood.
Yeah, I will.
น่าใน part รีวิวมั้งครับที่ผมนะครับได้เปิด
I'm stuck.
กล่องของขวัญให้ทุกคนได้ดูนะครับ ซึ่ง
Look how your father died. I know how he really died.
มันจะมี ซึ่งกล่องของ ขวัญที่นางเอกให้
What are you doing?
มานะจะเป็น
It was a...
เสื้อผ้าเด็กนะ
No, it wasn't.
ครับ
It was Christmas.
ที่
He hit.
ปักลาย
How could you not?
ดอกไม้เอาไว้แล้วก็มีชื่อนะ
I couldn't.
ครับ
I did...
Listen, listen.
ซึ่ง
What are you doing?
He survived.
ถ้าให้ผมเดาก็ น่าจะเกี่ยวกับของขวัญ
His brother,
ชิ้นนั้นนะครับ
the one you always called Monster, he killed him a week later.
I have a fucking brother?
ก็หลังจากที่ เรายืนยันตัว
Half-brother from your father's affair.
ตนเสร็จนะ ครับเราก็ต้องไปทำการ
He's the one who did it. That Polaroid from the coffee shop, it proves it wasn't you.
หยิบกล่องของ ขวัญนะครับ
What is going on?
ผมคิดว่าน่าจะใช่นะเป็นของอย่าง เดียวที่
All right, there's more. Listen, a man is about to ring the doorbell.
ใกล้เคียงนะ
He's going to accuse you of murder, but he's actually just here for your father's pocket watch.
ครับ ในความ คิดของผมนะ แล้วก็
What?
His daughter has cancer and the watch will pay for the treatment.
หลังจากนั้นเราก็คงต้องเตรียมการนะบอกให้ลูกสาว
What?
He was close to your father, and when your dad died,
ช่วย claim down พ่อตัวเองด้วยนะครับ
it really
เพราะว่าไม่ อย่างนั้นพ่อมา
hit him hard.
Yeah.
ถึงอาจจะมา take down เราอีกรอบนั่นเอง ครับ
I need to sit down.
ครับ หลังจากที่คุยเสร็จนะครับ มาที่ลิ้นชักเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ทำการหยิบกล่องของขวัญนะครับ
This is too much.
หยิบ อะไรวะอะไรมีมืดมืดไปหน่อยนะครับ
It's
<laughs> นะครับ
some cop guy is coming?
ซึ่งกล่อง ของขวัญข้างในจะเป็นเสื้อผ้าเด็กนะครับ
Okay, we
กดที่กล่องของ ขวัญกด
tell him the truth.
เดี๋ยวเปิดกดเร็วไปหน่อยครับ ดาที่หรอ
He'll listen, right?
Baby clothes with my mother's name.
He has to.
เดี๋ยวนะนี่เป็นชื่อของแม่พระเอกเอ้ยแม่ของเรางั้นเหรอแม่ของ สามีงั้นเหรอ
I mean, this
อย่า
whole... It's
ผมไม่ใช่มั้ง
insane.
ครับ ผมบอกเลยนะว่าเนี่ยชื่อที่ปักอยู่บนเสื้อเนี้ย
All these years,
มันชื่อแม่ของมันนี่หว่านะครับ
I thought...
Hello?
Hey, hey, your dad says that my wife murdered her father.
This is crazy.
Can you help? Please, he is gonna hurt her.
What are you talking about?
My brother.
Why would you say that?
นะครับโทรบ่อยจนอธิบาย
My wife is innocent, but your dad, he won't listen to us.
ชินแล้วครับ
I don't know what you want.
I didn't think I had any other family.
Hey, well, please, could you just call him and tell him to listen? He doesn't have the whole story.
Okay, fine. I'll call him.
I don't know anything about him.
But lose my number.
I don't
<laughs> มีอะไรใหม่ไหม ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ น่า จะต้องรอให้
I don't even know what this.
ตอนนี้น่าจะเป็นเตรียมการทุกอย่างแทบจะครบหมดแล้วนะครับ เหลือแค่จับตัวคนร้ายนะ ซึ่งในคราวนี้เราจะต้องยืนยันเสื้อตัวนี้กับคุณตำรวจนั่นเองนะครับ
Hey,
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็น
what's up?
part ที่เราต้องคุยกับตำรวจค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ ก็ช่วงแรกก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว
What do you... Honey, I think you got prank called. What did they threaten you?
หลายๆคนก็คงจะนึกนะครับ แล้วก็ถามว่าทำไมผมไม่ยอมตัดช่วงที่มันซ้ำๆออกนั่นเองนะครับ ก็
Oh, okay. All right.
ม
Just wanted to tell me.
ันจะเชิงซ้ำก็ไม่เชิงนะครับ บางคำมันเปลี่ยนนะครับ
Yeah.
แล้วเนื้อหาภายในมันจะเป็นการต่อยอดไปสู่เนื้อหาบทต่อๆไปส่วนต่อๆไปนั่นเองนะครับ
Love you more.
คืออันไหนที่มันค่อนข้างซ้ำผมจะกด skip ไปแบบ คลิกให้มันfast forward ไปนั่นเองนะครับ ก็ คือผมเห็นว่ามันเป็นเนื้อเรื่องนะเป็นแนวเนื้อเรื่องที่เราควรจะต้องแบบ
Is that enough?
Okay.
วนลูปไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามัน เกี่ยวกับเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับ
Get out of the car. Please.
Wait, stop. I have something you need to see.
What did you say?
I didn't kill my father.
What?
He had a love child. Bastard. That's your killer.
You expect me to believe that?
I don't care what you believe. The bastard destroyed everything I loved. Destroyed my mother. She called him the monster, and he was.
Monster.
What?
Oh, it's just... That was the last thing I heard him say. It never occurred to me that it meant that.
Listen. I know my father was important to you. I miss him too.
But I always thought you weren't there.
I wasn't there.
But then...
I don't know. But it wasn't me. Look, I know why you're doing this. I get it.
You couldn't possibly.
You can't make us pay for what your daughter's going through. Don't take it out on us.
I'm sorry. Really, I am. God. If my daughter knew what I was doing, she wouldn't understand. She'd never forgive me. I'm going now.
Wait just a second.
เราต้องรอให้ภรรยาของเราพูดคุยกับตำรวจให้เสร็จก่อนนั่นเองนะครับ เราถึงจะ
Here,
ค่อยไม่สิ ต้องบอกว่า
take the watch.
รอให้พูดถึงตอนที่ ว่าชื่อแนนนี่คล้ายๆกับดอกไม้นะครับ
You need it more than I do. She does.
เราค่อยนำของขวัญนะครับ ที่เราแกะออกมาแล้วมอบให้กับ
I'll look for your brother.
ตำรวจไปดูนั่นเองนะครับ
Start with the nanny, go from there.
How much do you remember about her?
It's been a long time.
Do you remember her name?
Something flowery.
นะครับซึ่งในจังหวะนี้นะครับ
F.
ให้เรานำของขวัญของเราให้กับ
Something like that.
ตำรวจนั่นเองนะครับ
I'll dig into it. I'll let you know when I know more.
Listen.
ก่อนที่ตำรวจจะกลับไปนั่นเองนะครับเราต้องรีบให้ก่อนที่แบบ
Look at this.
Q1C.
ตำรวจตัดจบแล้วก็กลับออกไปนั่นเอง
So, what?
The name. Look at the name. Is that the nanny that he had the affair with?
Oh, yes! Dahlia! That's it. Her name was Dahlia.
No, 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 please, God.
Why are you saying this? Is this some kind of sick joke? This is funny to you?
She was my
Mother. Oh, fuck. Oh, fuck. Oh.
นั่นหมายความว่าคนที่ฆ่าพ่อภรรยาก็คือตัวของเราเองนั่นเองนะครับ
No.
เป็นการจบหักเป็นการหักมุมมากๆนะครับ หรือก็คือเรา ก็คือ monster นั่นเองนะครับ จะบอกนะว่าจบตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ก็หลังจากตรงนี้นะครับ จะทำการเป็น cutscene นะครับ ย้อนเวลากลับไปนั่นเองครับ
Hey, come on, snap out of it. Look, I know this is a lot to drop on you. But I gotta know that we're on the same page concerning these feelings. So consider your answer to this question
หลัง จากที่เรา หมดสติไปเมื่อกี้นะครับเราจะย้อนกลับมา
very carefully. What do you want with
จะเรียกว่าย้อนกลับมาไหมนะครับ อันนี้ คือคนที่อยู่ตรงหน้าของเราคือพ่อของเรานั่นเองนะครับ
I can't just stop feeling. I love her.
พยายามให้เราตัดใจจากภรรยาของเราหรือก็คือน้องสาวของตัวเองนะครับ
I love her with everything in me.
Feel however you feel. Feelings don't matter.
อันนี้น่าจะ เป็นความทรงจำในอดีตที่
What are you going to do?
ย้อนกลับมานะครับ
You.
หลังจากที่รู้ชื่อว่าคนที่เป็น
You're fucking radioactive, you know that?
คนที่ว่าไงอ่ะคนที่
Just by existing.
ฆ่า
Killed my wife.
คือเรานั่นเองนะครับ แล้วแนนนี่ก็คือแม่ของเรา
Your mother, too.
You want to know my answer?
Yes, I do.
Maybe I can just tell her the truth.
Oh, you're just gonna tell her all this. How you think that's gonna go?
We're in love. We'd overcome it.
You are so naive, such a child.
It's the right thing to do.
ซึ่งในตรงนี้นะครับเราให้
No,
ตอบคำถามอะไร
this is. You fucking idiot.
กลับไปก็ได้นะครับ ตามที่เราอยากจะ
You are so naive, so stupid.
ตอบนะครับซึ่งผม คิดจริงๆนะครับ ว่าถ้าเกิดเรารักจริงๆก็อยากจะแบบพูดความจริงนะครับ อันนี้คือเหตุการณ์ในอดีตนั่นเองนะครับ ซึ่ง
Oh, no.
เท่าที่คิดนะครับ น่าจะ ไม่ว่าเราจะเลือกช้อยคำตอบข้อไหนทั้ง3ข้อน่าจะจบตรงนี้เหมือนกันทั้งหมดนั่นเองนะครับ คือเหตุการณ์ที่เราฆ่าพ่อตัวเองนั่นเอง หรือเปล่านะ
Okay.
หน้า นะครับหลังจากที่ ความจริงหลังจากจะว่าไงหลังจากที่เราไปพบพ่อในคราวที่แล้วนะครับมันจะเข้าสู่ลูปสุดท้ายคือเป็นลูปจบนะครับแต่ว่าตัวผมนะครับดันกดผิดนะครับ ในรู้สึกตอนจบนะครับจะต้องไม่กดอะไรเลยนะครับ มันจะมีทางจบ2ทางนะ ครับคือ bad end กับ
I didn't hear you come in.
good end นะ ครับ
Best night ever. Guess who made dessert? Let me know when you're in the mood.
ซึ่ง ตัวผมไปเผลอกดไอ้3 choice ที่ ใน loop ที่แล้วนะครับที่เพิ่งผ่านมานะครับใน loop ที่แล้วมันจะมี choice ให้เลือก3 choice ตรงนั้นนะห้ามกดเลือกนะครับ มัน2 bad 2 ending จะมีจากการที่เราไม่ทำอะไรเลยคือไม่กดอะไรเลยนะครับ กับการเลือกหนังสือสีแดงที่อยู่ที่ชั้นนะครับการที่เราจะเลือกหนังสือสีแดงได้นั้นเราต้องเคยอ่านหนังสือสีแดงของภรรยาเรามาก่อนนะครับ ซึ่งการที่จะอ่านหนังสือภรรยาของเราได้นั้น จะต้อง ทำให้นางหมดสลบนะครับหมดสลบหมดสตินะครับแล้วก็ทำการดึงหนังสือเล่มนั้นมาแล้วก็กดอ่านนั่นเองนะครับ ซึ่งการที่จะเข้าไปสู่ loop ending นะครับ ก็คือการนำนาฬิกานะครับออกมาจากที่ซ่อนนะครับหลังจากนั้นเราจะวนกลับไปในความทรงจำมันไม่เป็นความทรงจำหรือเปล่าแล้วมันย้อนเวลาอะไรไปเลยอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ก็ เมื่อมันวนเสร็จปุ๊บเราจะไปอยู่ในห้องพูดคุยกับพ่อของตัวเองนั่นเองนะครับ ซึ่งในจุดนี้นะครับ ถ้าใครนะครับที่ไม่มีหนังสือสีแดงให้กดนะครับ
Hey, there he is. You're back. Look,
จะเห็นหนังสือสีแดงอยู่ที่ชั้นนะครับ
I know this is
คือ
a terrible shock,
ถ้าเราไม่เคยอ่าน
but we need to be on the same page.
หนังสือเล่มนั้นมาก่อนเราจะไม่สามารถกดเลือกได้นะครับ
These feelings for my daughter,
คือเราถ้าเราอยากจะ ending คือเราต้องปล่อยเป็น
her sister.
bad end ไปเลยนั่นเองนะครับเนี่ยครับ
Look,
It's only by forgetting that we ever really drop the thread of time and approach the experience of living in the present moment.
You read that already.
เนื่องจากผมนะครับ เคย ลองกด
I know the idea of forgetting things sounds crazy,
อ่านของ หนังสือของภรรยา ตอนที่นางหมดสตินั่นเองนะครับก็เพราะ
but what if
ด้วยความอยากรู้นะว่ามันเป็น
you could?
อะไรยังไงครับ
I can help with that if you want.
ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นส่วนที่ทำให้
All you have is the future, and you'll forget everything you went through.
เราจบแบบ true good ending ได้ นั่นเองนะครับ
All the pain, all the stress, forgotten.
ซึ่งในตรงนี้นะครับเราห้ามกดใดๆทั้งสิ้นนั่นเองนะครับ
Forever. But you need to understand,
แล้วมันจะ
there is
ไปสู่ฉากจบ
no turning Back.
นั่นเองนะครับ ก็
You can't
สำหรับใครอย่างที่ผม พูดนะครับถ้าเกิด
undo this.
ไม่ ได้
We can talk about it still.
อยากจะจบแบบ good ending นะครับ
You can choose an answer.
แต่ว่าไม่เคยกดอ่านหนังสือนะครับ ก็ให้ กดเลือก choice ใด
You don't have to forget if you don't want to.
choice หนึ่งไปนะครับ แล้ว เราจะวนกลับไปอยู่ใน loop เดิม ใหม่ๆ loop เดิมใหม่นะครับ
The choice is yours.
แล้วก็ทำการ
This is your last chance.
ให้ยานอนหลับภรรยาของเราแล้วครับ แล้วก็ทำการอ่านหนังสือแล้วก็กลับมาที่ นี่อีกครั้ง
All right.
นะครับ
I hope you find what you're looking for.
ส่วนถ้าเกิดใครนะ ครับไม่อยากจะรีใหม่แล้วก็ให้ปล่อยไว้ตรงนี้แบบยาวๆเลยครับ
All right. Close your eyes.
แล้วก็จบสู่ ending นั่นเองครับ อันนี้คือ good ending นั่นเองนะครับ
I want you to think of a flower. Focus. Breathe.
ซึ่ง พ่อของเรานะครับ
Look at its contours, its colors.
สะกดจิตให้เราลืมเรื่องราวของทุกสิ่งทุก อย่างไปนะครับ
Now I want you to imagine it changing, moving backward, returning to its bud. Think of that bud,
ซึ่งในตรงนี้หมายความว่าพ่อเรายอมรับแล้วนะครับ
unopened,
ในเมื่อกี้ที่บทพูดนะครับ
fresh.
บอกว่า
Look at it as a whole.
โอเค
Don't just
ฉัน
notice the changes.
อาจจะเจอหนทาง เลือกใหม่แล้วก็ได้นะครับ
Let go of how you saw this before.
เพราะว่า ตัวเรานะครับรักน้องสาวตัวเองจริง
Don't let anything override the perception of how you see this today.
ๆ นะครับ ก็ ตอนแรกพ่อก็คัดค้านคนฝานะครับ จน
Just focus on that bud.
เรา ตอบด้วยหนังสือสีแดงไปนะครับ
Then silently repeat these phrases.
ก็ ทำให้ เหมือนกับ เข้าใจจิตใจของพระเอก
May you be free from suffering.
ตัวเรามากขึ้นละมั้งครับ ก็เลยทำการสะกดจิตเพื่อให้ลืมเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างไปนะครับ
May you be free from fear anger.
โดยที่ บอกว่า
May you know peace and joy.
นี่คือ หนทางที่ตัวเราเลือกนะครับ ต่อไปจะไม่มีทางหันหลังกลับมาได้อีกแล้ว ขอให้รับผลที่ตามมาทั้งหมดนะครับ หรือก็คือรักภรรยาของตัวเองนั่นเองนะครับ คือปล่อยให้ไปรักกับน้องสาวนะครับของเรา นะครับ โดยที่ไม่ขัดขวางอะไรทั้งสิ้น โดยลบความทรงจำเรื่องราวทั้งหมดของตัวเอกไปนั่นเองนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับ เกมนี้นะครับ 12 minutes นะครับ หรือก็คือ 12 นาที เป็นเกมที่ผมว่าไงดี เป็นเกมค่อนข้างสั้นนะครับ เนื้อเรื่องสั้นค่อนข้างสั้นมากนะครับ ในราคา 200-300 บาทนะ ผมจำไม่ได้แล้วตอนที่ผมซื้อนะครับ ก็ เพื่อมีคนขอเข้ามานะครับ ว่าอยากเห็นผมเล่นเกมนี้ ผมก็เลยนำมาเล่นนะครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างสั้นมากๆ แต่ว่า เวลาเล่นค่อนข้างนานนะครับ เนื่องจากว่า ผมคำอยู่นานมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะแสไม่ว่าจะวิธีการจับตำรวจนะครับ คือแบบ กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้คือผมเล่น ก็วันเดียวแหละครับ แต่ว่าหลายชั่วโมงนะ เพราะมันลูปละ5นาทีนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ผ่านแบบ section แรกนะครับ ยังไม่ผ่านในการหาเบาะแสขั้นแรก จะติดอยู่ใน 5 นาทีนะครับ ซึ่งมันเร็วมากๆต่อ1รอบนะครับ ซึ่งผมเล่นไปประมาณ 6-7 ชั่วโมงได้มั้งครับ คือหลายสิบรอบหลายร้อยรอบมากครับ กว่าจะได้เบาะแสนะครับ มาจนถึง section ที่2นั่นเองนะครับ ก็ ถ้าพูดโดยรวมสำหรับคนที่เล่นนั่นอยู่แล้วมันเป็นเกมที่สั้นนะครับ แต่ว่า เนื้อเรื่องดีไหมผมว่าค่อนข้างโอเคนะครับ มีการหลายมุมหลายอะไรค่อนข้าง เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ผมยังงงเกี่ยวกับ ตอนจบสุดท้ายนะครับ เกี่ยวกับการสะกดจิตของพ่อตกลงว่าตัวพ่อน่ะตายไหมหรือว่าเราตกอยู่ในวงวนการสะกดจิตนี้นะครับ คือความจริงพ่อเราพ่อของเรากับพ่อของภรรยาเราอาจจะยังไม่ตายก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่า เราโดนพ่อสะกดจิตนะครับ8 ปีที่ผ่านมาอะไรที่ผ่านมาอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นจริง หรือเกิดขึ้นจริง เรามันทำให้ผมสับสนนะว่าตกลง พ่อตายหรือยังนะครับ ไม่ได้ด่าพ่อใครทั้งนั้นนะครับ <laughs> คือ พ่อของภรรยาหรือก็พ่อของเราตายไปหรือยังนั่นเองนะครับ ก็ ไม่งั้นแล้วสะกดจิตใครสะกดจิต ถ้าเราสะกดจิตแล้วไม่ได้ฆ่า หรือว่าเราโดนสะกดจิตแล้วฆ่า อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ว่า เนื้อเรื่องมันเป็นยังไง เนื่องจากมันตัดจบแบบค่อนข้างสั้นนั่นเองนะครับ คือลบความทรงจำของตัวเราทั้งหมดนะครับ ให้ใช้ชีวิต อยู่กับน้องสาว ก็วันนี้น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ เนื้อเรื่องสั้นมากๆ แต่ว่าสำหรับใครที่ชอบเกมแนวนี้ก็อย่าลืมซื้อไปเล่นลองซื้อไปอ่านเนื้อเรื่องกันดูนะครับ เหมือนซื้อนิยายสั้นๆ เรื่องหนึ่งมาอ่าน ก็ ยังไงวันนี้คงต้องขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครนะครับ ที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยสำหรับใครนะครับที่กด Subscribe แล้วยังไม่กดกระดิ่งนะครับ อย่าลืมกดด้วยนั่นเองนะครับ เพื่อที่ได้มาพบคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ยังไงวันนี้ผมคงต้องขอตัวไปก่อนนั่นเองนะครับ ก็ ไว้พบเจอกันใหม่ในซีรีส์เกมหน้านะครับ ว่าจะเล่นเป็นเกมอะไรนั่นเองนะครับ ก็ จบยังจบยังจบยังหมุนเสร็จยังหมุนเสร็จยังนะครับ ดึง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  จะจบไม่ได้ อีกนิดอีกนิดนะคนไทย โอเคจังหวะนี้แหละครับ คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจริงๆนะครับ สวัสดีครับ